สวัสดีครับ ผมดิวโดนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดสั้นๆแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องอีเวนต์ของประจำวันสัปดาห์ของแต่ละคนนั่นแหละที่ว่าน่าจะเข้าเซิร์ฟมานานแล้วคือตัวเต่านะครับ ตัวเต่านี้นะครับผมแนะนำทีมแล้วกัน โดยผมจะมาขายทีมที่แบบสำหรับ The แบกนะครับ อันนี้ทีมสำหรับ The แบกนะ และผมจะแนะนำอย่างหนึ่งด้วยครับสำหรับ The แบกนะครับ การเลือกเต่ามันจะมี 3 ช่องใช่ไหมเนี่ย จะมีช่องแรกช่องกลางช่อง3นะครับ ถ้าผมแนะนำนะครับ คุณเป็นคุณตัวแบกจริงๆอ่ะคุณควรจะพิมพ์บอกเขาครับว่า ขอลงช่องกลางครับ ช่องอื่นนะครับ ช่องซ้ายช่องขวาเนี่ยลูกมันน่ารำคาญครับไอตัวขวาเนี่ยมันชอบเสกลูกมาตอน turn มันจากนั้นมันจะต้องตีลูกก่อน หรือบางทีนะครับฆ่าลูกได้แล้วเผลอฆ่าหัวได้ก่อนลูกอ่ะมันจะมีบางครั้งที่ฆ่าหัวได้ก่อนลูกครับแล้วทีนี้คือช่วงนั้นนะครับมันจะ loading ตอนลูกตายครับมันจะเสียเวลา จากนั้นแล้วก็หัวแรกเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่รู้สึกมันมีลูกเหมือนกันน่ารำคาญครับหัวกลางอ่ะเรียกลูกน้อยครับถ้าเกิดใจพูดนะครับ แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ แนะนำทีมก่อนแล้วกัน แล้วก็หัวกลางเนี่ยหัวที่เหมาะที่สุดสำหรับสายแบกครับผมเข้าไปทีไรผมบอกไว้ก่อนนะครับเข้าห้องไหนถ้าเกิดผมเป็นคนแบกจริงผมจะขอเขาก่อนเลยว่า ผมขอช่องกลางนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันไอ้นี่ไม่ไหวจริง เอาว่าเดี๋ยวโอเคไหนๆก็ได้มาแล้วขอช่องกลางขอกลาง ขอกลางครับขอกลางโอเคไป สำหรับ ตัวผมนะครับ ผมแบกคนเดียวไหวอันจบได้อยู่แล้วครับ เรื่องตรงนี้ผมไม่มีปัญหา ส่วนทีมผมเปิดทีหลังแล้วกันเนื่องจากมีคนชวนแล้ว แล้วก็อีกไม่กี่นาทีเต่าก็หมดแล้วเอาเป็นว่าไปได้เลยครับ ไปได้เลย นะครับ โอเค ผมพิมพ์บอกเขาก่อน เพราะว่าถ้าเกิดรอไปไม่มีคนเข้าก็ไม่เป็นไร อันนี้คือถ้าเกิดมันทีมไม่เต็มเราต้องลงให้เต็มครับ อีกฝั่งนึงจะกดก็ได้ครับ ผมจะได้ส่งไปแค่ทีมเดียว จะได้ไม่ต้องกดยืนยัน2ที แต่ว่าได้เหมือนกัน เหมือนกันหมด เดี๋ยวผมอธิบายแหวนทีหลังแล้วกัน โดยผมเรียง speed ไว้เรียบร้อยนะ แล้วผมจะพยายามติ๊กไปที่หัวปอครับ ตัวละครทั้งหมดในทีมนะครับ ทุกตัวตีปกติหมดเลย ยกเว้นเสือ เสือผมใส่เป็นแหวนอีกแบบหนึ่งต้องเปลี่ยนร่าง เปลี่ยนร่างก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเอา ATK ของทั้งทีมมารวมที่เสือจะได้บันทึกแรงๆ อันนี้จะเล่นอย่างนี้ต้องมันแนะนำนะครับ เฮ้ยแต่ทีมผมแบกอยู่แล้ว มีกระโหลกกันอยู่แล้วครับ ไอ้กระโหลกไอ้ลำตัวเสือ ยังไงก็ต้องทำ4ดาวขึ้นครับ ไม่4ดาวนี่พลาดนะ นี่ครับ ทุกตัวผมตั้งตีปกติไว้หมดเลย ยกเว้นม้าน้ำครับตั้งดึงไว้ ตั้งไว้แค่ดึงนะ <laughs> เรียบร้อยครับ พอตอนนี้ครับมันจะเป็น turn ที่ม้าน้ำจะดึงเรามา แล้วก็ตั้งข่มล้างไอ้ข่มต้องมีหัวปอ6ดาวนะครับ เพื่อทำการล้างปอในส่วนของตัว buff นี้อมตะทิ้ง จะเห็นได้เลยว่าผมจิ้มเพียง1ทีหายหมดเลย เพราะว่าเสือบันทึก damage ไว้แล้ว แล้วก็ที่เหลือก็ตั้งตีปกติ แล้วก็จบหายเรียง wave ครับ ผมบอกเลยครับ ทีมใครไม่แข็งจริงก็ลงกับผมครับ รับรองคุณร่วง เพราะมันหายหัวมันหายไวมากครับ คือยังไม่ทันหายใจหรอกครับ พอไปก่อนแล้วตำแหน่งนี้มันตำแหน่งของ the แบกจริงครับ ไม่มีลูกน้องมาเห็นไหมหัวอื่นมันจะมีเสกลูกน้องกันบ้างครับถ้าที่เห็นเนี่ย อันนั้นก็หล่นลูกน้องตายอยู่ ในขณะที่หัวหน้าก็มีนะ ด้านหน้าเนี่ยจะมีลูกน้องสองข้างทาง ในขณะที่หัวผมแทบไม่มีลูกน้องโผล่มาเลยครับ ดังนั้นผมถึงบอกว่าหัวตรงกลางนะครับไอ้บอสตรงกลางเนี่ยช่องกลาง ให้ the แบกเลยครับ ถ้าคุณไม่ใช่ the แบก กดหลบให้เขาหน่อย ถ้าเขาขอมาช่วยออกให้เขาหน่อย ผมกดขอตลอดครับสำหรับตรงนี้มาดูในส่วนของทีมแล้วกันนะครับที่ผมใช้นะ ว่าผมใช้ทีมอะไรยังไง อันนี้เดี๋ยวจะลงคลิปพร้อมกับเย่หัวสองจันเลยแล้วกัน อันนี้ลงก่อนเดี๋ยวเย่หัวสองจันทีหลัง เพิ่งตื่นครับไม่ใช่อะไร โดยทีมที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นทีมนี้เสือนะครับผมเล่นเป็น1 1 2 2 1 1 เพราะว่าผมไม่ต้องการให้เสือออกไปตามไปตีด้วยเสียเวลาเอาง่ายคือเสียเวลาครับเพราะยังไงตีปกติตัวอื่น มันก็บันทึก damage ไปด้วยอยู่แล้วก็คือ จิ้มก็หายจิ้มก็หาย สำหรับเสือผมเล่นอย่างนี้ครับ แหวนคุณจะเล่นยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าแนะนำให้เป็น 2 2 1 1 ดีกว่าส่วนสำคัญของเสือคือตรงนี้กะโหลกไอ้ลำตัว 5 ดาวครับ สำหรับสายแบกนะ อันนี้คลิปผมแนะนำสำหรับสายแบกจริงๆถ้าเกิดไม่มีทีมอื่นผมไม่มีทีมแนะนำจริงๆนะครับสำหรับตัวละครอื่นๆมันแค่ ใส่ไปครับแต่ว่านี่คือสำหรับ The แบกจบไวแบกสบายผมลงเพลินๆมาหลายรอบแล้ว แล้วก็สำคัญที่สุดครับหัวปอ6ดาวแน่นอนครับหลายๆคนน่าจะมีกันอยู่แล้วหัวปอ6ดาวเพราะว่าช่วง wave ที่2ครับตอนที่บอสเปลี่ยน phase มันจะเปิดกลางกัน damage ทั้งหมด10ฮิตอันนั้นนะครับกดปอล้างมาเลยถ้าคุณเรียง speed เหมือนผมเมื่อกี้ มันจะดึงมาอันนี้คือผมเอาเย่หัวมากันถังห้าวไม่ออกก่อนเสือถ้าเกิดถังห้าวออกก่อนเสือ เย่หัวจะอยู่หลังได้แต่ถ้าเกิดแบบกันแบบเสือมันอยู่หลังถังห้าวเงี้ยก็จะเป็นแบบไอเนี้ยตีปกติก่อนเสือบันทึกแล้วตีปกติเสือมาบันทึกปึ๊บถ้าเกิดถังห้าวออกไปแล้วก็คือตัวนี้จะเป็นจิ้มจิ้มเปลี่ยน phase เปลี่ยน phase เสร็จมาน้ำดึง ดึงนี่ก็มาเป็นล้าง buff ครับ ข่มทิ้งไปซะ เรียบร้อยครับผลคือ easy ครับที่เหลือก็จิ้มตีปกติตีปกติยันจบเกมเลยตัวอื่นผมไม่แนะนำไม่ต้องแนะนำแหวนหรอกเนาะเพราะว่ามันเอามาเพื่อตีปกติอย่างเดียวครับถังห้าวแนะนำให้เป็นแหวน2สาย1ถ้าเป็นอันนี้จริงๆเอาเป็นตัวปีกตัวขออะไรก็ได้ครับเอามาตีปกติอยู่แล้วเพราะว่าเราจะต้องใช้เสือในการทำ damage ก็คือเอาเสือมาบันทึกแล้วที่เหลือตีปกติแต่แนะนำให้ตรงนี้เป็นคอนครับ ถ้าจะเล่นถังห้าวแนะนำให้แหวน2เป็นสาย1เพราะว่า phase ที่4ของเราอ่ะช่วงเข้า phase 4ครับมันจะหักเลือดเราเกิน30เหลือจนเหลือ 30% ก็คือถ้าเกิดใส่ห้าวเทียนมุ่งมั่นมาแตกครับ คือคุณจะยืนได้ถังห้าวมายืนนิ่งแทนดังนั้นแล้วใส่อย่างนี้ดีกว่าส่วนเย่หัวก็เอาไว้ไปเลยครับอย่าใส่แหวน2เป็นสาย1นะ ส่วนม้าน้ำก็ผมไม่ตายอยู่แล้วง่ายๆคือพวกคุณไม่น่าตายแล้วเดอะแบกครับ2 2 1 1ไปเลยแต่ถ้าเกิดคุณตายก็ใส่ ไม่ตายอยู่แล้วมันมีแขนอะถ้าทำแขน4ดาวขึ้นไม่ตาย มันไม่ตายครับ ไม่แน่ใจว่าแขนหรือขาไอ้ที่ว่าอมตะ แต่นั่นแหละครับ ยังไงไม่ตายแล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำเพียงแค่นี้แล้วกันสำหรับใครที่อยากจะเป็น the แบกแบกชิวแบกเต่าเพื่อนสบายๆนะครับทีมนี้เลยแนะนำ สำหรับผมจบไวมากครับจบไปจริงๆเพราะว่า เวล75ถึง76ถึง77อ่ะถ้าคุณของไม่นั้น <laughs> ผมแบกเขาตายมาหลายคนแล้ว <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยล่ะ คลิปเย่หัวสองจานผมอัดต่อเลยเจอกันครับบ๊ายบาย